เหมียวใครเอ่ย มีเหมียวใครเอ่ย สีสีขวานฟ้าหน้าดำ สีสีหางยาว สีสีแว่นดำ น้องหล่อหนุ่มหล่อดำขาว น้องทอง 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 ทองเยอะแยะ มีทองหลายทอง มีทองหลายทอง สีสีแว่นดำ ดำสีเล็ก น้องผ้าขาว ผ้าขาว ผ้าขาวนั่งบนนี้กันเต็ม กับแพนด้า แพนด้าน้อย แพนด้าใหญ่ แพนด้าดำ แพนด้าขาว ออกมานั่งเล่นกัน อันนี้สมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่ เทาขาว เทาขาวใหญ่ <laughs> ชื่อไม่รู้ชื่ออะไรจำไม่ได้ เทาขาวใหญ่ เทาขาวเล็ก เล่นกับเด็กๆ ใหม่เด็กเก่า เด็กเก่าเด็กใหม่ เด็กวัดโป่งชัย อันนี้สมาชิกใหม่ออกมาเล่นตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็มี นี่ก็สมาชิกใหม่เหมือนกัน นี่ก็เทาเหมือนกัน นี่ก็เทาขาวเหมือนกันลูก เทาขาวไม่รู้เล็กรู้ใหญ่นะ จำไม่ได้ อันนู้นขาวใหญ่ อันนี้ขาว <laughs> ขาวเล็กเหมือนกันไหมลูก เหมือนกัน ขาวใหญ่คือสีขาวเยอะๆ หน่อย สีขาวเล็กคือสีขาวน้อยๆ ก็เรียกขาวเล็กเนาะ งั้นลองลุก ลุกดิลูก ลุก ลุกดูดิ เท่ากันไหม <laughs> แม่นละ เท่ากันเนาะ นี่ อันนี้ขาวใหญ่ น้องขาวเล็กเลยกัน ดำ เทาขาว เทาขาวเล็ก เทาขาวใหญ่ หลวงปู่ก็ <laughs> นำภาพน้องๆ เหมียวให้กับทุกคนทุกท่าน ตัวนี้ อันนี้คือนี่ น้ำตาลขาว น้ำตาลขาวกลายเป็นดำ ดำไปแล้ว น้ำตาลขาวกลายเป็นดำไปแล้วนะ ทองหางยาว ทองหางลาย คอเป็นแผล คอเป็นอะไร เป็นเรื้อน พ่นสเปรย์ พ่นยา พ่นแล้วยังไม่ ขนยังไม่ขึ้นนะครับ นี่ก็ทองเหมือนกัน ทองมีหลายทองครับ วันนี้หลวงปู่ขอนำภาพน้องๆ เหมียว ออกมาเดินพักผ่อนหย่อนใจ ยามใกล้ค่ำให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเนาะ ว่าเด็กๆ กินข้าวกันแล้ว กินข้าวแล้ว แล้วก็น้องเหมียวไปทำหมันไปพบหมอ น้องจินตลาก็เป็นแผล ก็นำมาแยกอยู่ เราดูแลเขาไปก่อนเนาะ ดูแลไป เอายาหมอมาดูแลเองครับ ถ้าไปมาไปมาทุกวันมาไม่สะดวก <laughs> ไม่สะดวกก็รถราแล้วก็ไม่มี ต้องใช้รถเขาก็ลำบากเนาะ เขาก็มีงานต้องการต้องทำ ก็ไม่สะดวกก็เลย รับยาหมอมาทำ มาดูแลเองครับ ก็ทำแผลแล้วก็ให้ยาแก้อักเสบ แก้แผลติดเชื้อนะครับ ให้เขากิน ให้เขากิน ให้เขาได้อยู่ ก็ดูแลเขาเนาะ ด้วยความรัก ด้วยความห่วงใย และความเมตตาของเขา ก็น้องเหมียวน้องไก่อยู่ด้วยกันตรงนี้ อย่างดีมีความสุขนะ ตอนนี้ก็มี ฝนฟ้าตกลงมาก็มีเหตุการณ์อะไรที่ต้องทำเอง ก็ทำได้อยู่นะ <laughs> นะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านที่มีความรักความห่วงใยน้องเหมียวน้องไก่ ที่วัดโป่งชัย รวมถึงหลวงปู่ <laughs> รวมถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่าน พบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้ทุกความมุ่งมาดปรารถนาทุกกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ ก็ขอยุติไว้ที่นี้นะ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุ